แล้วครีเอเตอร์จะไม่บอจี้อีกต่อไปเมื่ออยู่บน Instagram กับฟังก์ชันช่วยหาเงินใน Instagram เอาละครับ อันนี้คือฟังก์ชันอัปเดตล่าสุดที่ทาง Instagram ส่งข่าวมานะครับผมว่าเขาได้มีการพยายาม explore option ต่างๆ ในการที่จะทำให้ Creator หรือกลุ่มคน create content ใน Instagram เนี่ยสามารถจะหาเงินได้แล้วจาก Instagram นะครับผม ซึ่งผมขออนุญาตเล่าให้ฟังทีละฟังก์ชันแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่ 1 ที่เขา present นะครับ คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Badge in Live นะหรือว่าให้ลองนึกตัวอย่างเหมือนสมัยเราเล่น Camfrog อะครับ เราชอบใครเราสามารถซื้อสติกเกอร์แล้วส่งไปให้เขาได้ แล้วถ้าสติกเกอร์ตัวใหญ่เราอาจจะได้ทรีทเมนต์ดีๆหน่อยอะไรประมาณนี้ฟังก์ชันนี้ไม่ต่างกันเลยครับ คือมันจะเป็นเหมือนกับเป็นรูปหัวใจอะครับผมอยู่ข้างๆชื่อเรา ถ้าเรายิ่งเปย์เยอะเราจะได้หัวใจดวงใหญ่ๆ อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งอันเนี้ยคนที่เป็นครีเอเตอร์ที่เราเข้าไปเชียร์หรือว่าส่งแบชให้เขาจะได้เงินส่วนแบ่งรายได้จากตรงนี้ด้วยนะฮะ อันนี้หลายๆคนก็อาจจะเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้จะดีหรออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ถือว่ามาแล้วนะครับผมฟังก์ชันพวกนี้จริงๆเนี่ยทำเงินได้เยอะมากนะครับ ในแอปที่เกี่ยวข้องกับพวกนี้ไม่ว่าจะเป็น Camfrog Snapchat อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมีเนาะหรือว่าพวกเอาง่ายๆแต่ในฐานะโอตานะครับแอป BNK ก็มีนะครับปาเค้กได้ปาคุกกี้ได้อะไรอย่างเงี้ยทำเงินได้ดีมากนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่สุดท้ายเนี่ย Instagram ก็หนีไม่พ้นต้องเอามาใส่เหมือนกันนะฮะ ฟังก์ชันนี้จะสามารถทำงานหาเงินให้ครีเอเตอร์ได้ เฉพาะตอนที่ครีเอเตอร์เนี่ยไลฟ์บน Instagram เท่านั้นนะ ซึ่งอันนี้ก็จะลิงก์กับการที่เมื่อประมาณเดือน 2 เดือนก่อนเนี่ยเขามีการเปิดฟังก์ชันเพิ่มขึ้นใน Instagram Live นะครับผมยังไงก็ลองไปทำกันได้นะครับสำหรับใครที่มี follower เยอะๆใน Instagram นะผมว่าก็น่าสนใจมากอ๋อแต่ลืมบอกไปข้อนึงนะครับผมว่า เขามีการประกาศว่าจะมีการทดลองเปิดฟังก์ชันนี้ให้ใช้งานในอเมริกา บราซิล ออสเตรเลีย อังกฤษ เยอรมนี ฝรั่งเศส อิตาลี ตุรกี สเปน เม็กซิโกนะครับผม แต่ว่าถ้าคุณสนใจนะครับ แต่แล้วอยากจะลองลัดคิวหน่อย อยากจะขอลองใช้เป็นคนแรกๆนะครับผม สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้าไปสมัครได้ เดี๋ยวผมจะนำลิงก์แปะเข้าไปข้างใต้นี้ให้นะครับสำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์และอยากจะลองใช้ดู นั่นคือฟังก์ชันที่1นะครับ สิ่งที่ 2 ที่กำลังจะตามมาที่ทำให้ครีเอเตอร์หารายได้ได้จากคอนเทนต์ก็คือ IGTV Ads หรือว่าโฆษณาที่แทรกในคอนเทนต์ที่ขึ้นเป็น IGTV นะครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ก่อนว่า ตัวคลิปวิดีโอที่มีความยาวเกิน 60 วินาทีใน Instagram เนี่ยมันจะถูกบังคับให้ลงบน IGTV นะฮะ ซึ่งพอเวลาเราจะกดดูเนี่ยนะฮะมันจะขึ้นว่าให้เราถ้าเราต้องการจะดูคอนเทนต์ที่ยาวกว่า 60 วิ มันจะบังคับให้เราไปกดดูใน IGTV แล้วโฆษณามันจะขึ้นแทรกก่อนหน้าที่ตัววิดีโอจริงมันจะโชว์ขึ้นมาเต็มจอครับนี่แหละคือจะเป็นจุดที่ทำให้ครีเอเตอร์สามารถหารายได้ใน Instagram ได้นะครับลักษณะของโฆษณาเดี๋ยวยังไงเราจะแปะให้ดูกันตรงนี้นะฮะ จะได้เห็นว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นลักษณะประมาณไหน Experience จะออกมาแล้วแย่ไหมยังไงนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ซึ่งจริงๆเขายังมีการบอกไกด์ไว้คร่าวๆด้วยว่า นี่คือเป็นเหมือนก้าวแรกของการใส่โฆษณาแทรกเข้าไปใน IGTV เพื่อทำให้ครีเอเตอร์สามารถหารายได้ได้ แต่ก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการ explore option อื่น ไม่ว่าจะเป็น ad ที่กด skip ได้นะครับ หรือว่า ad ที่แทรกเข้ามาระหว่างคลิปเหมือนตัว Facebook InStream Ad นะ ซึ่งอันนี้ก็รอดูต่อไปว่าเขาจะมีการเพิ่มในตัวใหม่ๆ พวกนี้โผล่มากันเมื่อไหร่นะครับผมสำหรับฟังก์ชันนี้อย่าเพิ่งด่าถ้ายังไม่เห็นใน IG ของตัวคุณเองนะครับ เพราะว่าอันนี้จะมีการทดลองกับครีเอเตอร์และคนแล้วก็นักโฆษณาในอเมริกาก่อน และจะค่อยๆขยายไปยังทั่วโลกหลังจากนี้ไปนะครับผม แต่ผมอยากให้เราจับตามองไว้เพราะยังไงมันก็น่าจะมาเมืองไทยในไม่ช้านะ เมืองไทยมีครีเอเตอร์เยอะแยะเนาะ ฟังก์ชันสุดท้ายครับที่จะทำให้ ครีเอเตอร์ไม่บอจี้ต่อไปใน IG นะครับ ก็คือฟังก์ชันที่ชื่อว่า Live Shopping นะครับ จริงๆ ฟังก์ชันนี้มีการประกาศไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ แต่ว่าเขาก็มีการเอามาใส่ในนี้ด้วยเพื่อจะให้เรารู้ว่า เอ้ยนี่ก็ใช้หาเงินได้นะ ซึ่ง Live Shopping เนี่ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับใน Facebook นั่นแหละครับ คือครีเอเตอร์สามารถที่จะเอาของมาโชว์ได้ว่านี่นะจ๊ะแก้วสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากซื้อไหมกดตุ้งเข้าไปเลย แล้วปิดออเดอร์ใน IG นะครับผมซึ่ง เนื่องจากว่าตัว Facebook Shop เนี่ยมันทำงานลิงก์กันทั้งบน Facebook Instagram WhatsApp แล้วนะฮะ ถ้าคุณเอาสินค้าเข้าไปลงในที่ไหนก็ตามทีนะครับ คุณสามารถที่จะดึงสินค้าตัวนี้ปึ้มเอามา feature ในไลฟ์แล้วทำให้คนกดซื้อผ่าน Facebook Shop ได้ในทุกๆแพลตฟอร์มของ Facebook เลยนะ ก็จะเป็นหนทางที่ทำให้ครีเอเตอร์สามารถหาเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นการหาเงินจากการเอาสินค้ามา tie-in หรือเป็นการหาเงินจากการขาย merchandise ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองเนาะ อย่างเช่นบางอันเนี่ยแบรนด์แข็งแรงเขาก็อาจจะทำเสื้อออกมาแบบอะไรอย่างเมืองไทยก็จะมีอะไร Bearhug อะไรเงี้ยก็จะมีทำเสื้อออกมาขายนะฮะ ก็จะสามารถทำให้เราสามารถป้ายยาคนใน Instagram Live ได้ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับผม นี่ก็จะเป็น 3 อันที่เขารวบรวมมาให้เนาะเกี่ยวกับหนทางทั้งหมดที่ Instagram จะช่วย Creator สร้างเงินได้ ตรงนี้เนี่ยทำไม Instagram ถึงกินดีหมีทำมาเยอะแยะมากมายในช่วงนี้ ผมก็ต้องบอกเลยว่าก็มันก็เป็นเพราะว่า TikTok เริ่มทำแล้วนั่นเองนะฮะ TikTok เริ่มทำให้ Creator หาเงินได้แล้ว IG ก็นอนไม่ได้แล้วแหละ เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากนี้ผมเชื่อว่าศึกระหว่าง TikTok กับ IG เนี่ยก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น แต่เป็นข้อดีสำหรับครีเอเตอร์นะครับที่ทำให้มีหนทางในการสร้างความสนุกสนาน มีฟังก์ชันใหม่ๆในการทำคอนเทนต์แล้วก็มีหนทางใหม่ๆในการสร้างเงินให้กับตัวเองในการทำคอนเทนต์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับผม และถ้าคิดว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์เนาะก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจพวกเราโดยการกดติดตามทั้งใน Facebook YouTube นะจ๊ะก็มีนะจ๊ะกด sub ตับตะไคร้กันด้วยนะจ๊ะ Blockdit ก็มีนะครับเราจะลงเป็นคอนเทนต์ที่ต่างออกไปจากของ Facebook YouTube นะฮะแล้วก็มีพอดแคสต์ใน Spotify แล้วก็ Apple ก็มีนะฮะอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจพวกเรากันได้นะครับถ้ามีประโยชน์หรือว่าถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็อย่าลืมใส่กันมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ